เมื่อวานยังรับชมจะไม่จุใจนะครับ วันนี้มีให้อีก 12 คันกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับ มีกันให้เลือกถึง 3 รุ่น เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ประเดิมวันแรกของวันนะครับ กับรถคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz C43 Coupe รุ่น Facelift มาพร้อมกับสีขาว Polar White สุดหรูนะครับ คันนี้นะครับอัพแรงม้าจากเดิม 367 แรงม้านะครับเป็น 390 แรงม้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3,000 ซี 6 สูบ เทอร์โบคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Facelift นะครับ จะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง ก็คือไฟหน้าที่เป็นระบบ Multi Beam LED กันชนหน้า AMG ทรงใหม่นะครับ ล้อแม็กลายใหม่นะครับ multi-spoke ขนาดถึง 19 นิ้วด้วยกัน หลังคาแก้ว panoramic glass roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนัง เดินด้ายแดง AMG นะครับ และมีกล้องรอบคันเครื่องเสียง Burmester นะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัวรถปี 2019 ใหม่สุดๆ warranty ยาวๆถึงปี 2022 กันเลยนะครับ ฟังดีๆนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 6,089 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 3,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่มองว่ารุ่นนี้แรงไป เรามีอีกคันหนึ่งแน่นอนเลยครับ เรายังอยู่ในค่ายของ C Coupe นะครับ กับคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz C250 Coupe นะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษของเขานะครับ ใครเบื่อสีขาวสีดำต้องสีนี้เท่านั้นนะครับ Selenite Grey นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับโดดเด่นก็คือเกียร์เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ 9G Tronic นะครับ จากเดิมที่เป็นแบบ 7 Speed นั่นเองนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System ล้อแม็กคันนี้นะครับตกแต่งเพิ่มพิเศษนะครับ สวยลงตัวมากนะครับ กับแม็กลาย BBS ลาย RCI นะครับขนาดถึง 19 นิ้วนะครับ เป็นสีไทเทเนียมนะครับ เข้ากับตัวรถสุดๆไปเลยครับ มาพร้อมกับตัวหลังคาแก้ว panoramic glass roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และเครื่องเสียง Burmester กล้องรอบคันนะครับผมและคันนี้นะครับกับรถปี 2017 warranty ยังเหลืออยู่เลยนะครับ และที่สำคัญกว่าอื่นใดนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ ฟังดีๆอีกทีนะครับ 5,162 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 2,690,000 บาทครับ เรายังอยู่ในตระกูลรถสปอร์ตนะครับ แต่เปลี่ยนจาก 4 ที่นั่งเป็น 2 ที่นั่งครับ กับตัวสุดฮิตกับ Mercedes-Benz SLK 200 มาพร้อมกับตัว AMG นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีภายนอกที่เป็น Tannerite Grey สีสวยเด่นพิเศษสุดไม่เหมือนใครนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG ตัวท็อป และที่สำคัญนะครับ คันนี้สามารถเข้าศูนย์ได้ทุกที่ในประเทศนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็ก AMG ลาย Multi Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงสุดเท่เลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นระบบ Command Online และที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นช่วงล่างที่แบบปรับสปอร์ตได้ด้วยนะครับ น้อยคันที่จะมีออปชันนี้นะครับ ตัวรถมาพร้อมกับตัวรถปี 2012 นะครับ ที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ และเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 34,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ SLK ของเรายังไม่หมดนะครับ ยังมาพร้อมกับสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับ ก็คือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ หรือว่า Iridium Silver สีนี้ดูแลรักษาง่ายมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัวพิเศษก็คือเป็นตัว Carbon Look Edition เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับ Carbon Look Edition มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG นะครับ ล้อแม็กลาย Multi Spoke ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ภายในของเขานะครับจะเป็นเบาะหนังลายคาร์บอน Kevlar ตัดด้วยสีเขียวนะครับ สอดรับกับตัวคอนโซลกลางที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar ด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Audio 20 นะครับ Analog Clock นะครับ Air Scarf Heating Seat คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพดีมาก ๆ แถมได้ปีใหม่ด้วยนะครับ เลขไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 26,000 กิโลกับรถปี 2014 นะครับ กับราคาที่เป็นเคตั้งไว้เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรายังอยู่ในโหมดรถสปอร์ตนะครับ แต่เป็นสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้ 4 ประตูนะครับ รุ่นนี้คือ Mercedes-Benz CLA 250 Facelift รุ่น Night Edition ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในยอดขายของ Benz NK ของเราเลยนะครับ มาพร้อมกับสี Cosmos Black นะครับ เป็นสีดำสุดหรูนะครับ คันนี้คือตัวพิเศษ Night Edition นะครับ จะมีจุดแตกต่างอยู่ที่ตัวขอบกระจกนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำด้วยนะครับ และภายในของเขานะครับ คันนี้จะเป็นเบาะหนังแท้เต็มตัวนะครับผม ซึ่งแตกต่างจาก CLA รุ่นอื่นๆนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc เทอร์โบ 211 แรงม้าเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ล้อแม็กลาย multi-spoke ขนาดถึง 18 นิ้วนะครับ ไฟหน้าที่เปลี่ยนจากระบบไบซีนอนนะครับ มาเป็นระบบ LED High Performance นะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายขาวพร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อม Reversing Camera นะครับ คันนี้นะครับมีไฟ Ambient Light ปรับได้ถึง 12 สีด้วยนะครับ และสามารถรองรับ Apple CarPlay หรือ Android Go ได้ด้วยนะครับ กับรถปี 2019 warranty ยาวๆถึงปี 2022 รถใหม่มากๆนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 1,900 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นเองครับ จัดมาให้คันเดียวไม่ตื่นเต้นนะครับ นี่เลยครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่ไม่ชอบสีดำเรามีสีขาวนะครับ คันนี้ CLA 250 รุ่น Facelift เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งภายในหรือว่าเครื่องยนต์จะเหมือนกับคันที่แล้วเลยนะครับ แต่คันนี้ได้สีขาว Cirrus White นะครับ จุดเด่นคันนี้อยู่ที่ราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 1,690,000 บาท ฟังไม่ผิดหรอกครับ ราคานี้คุณก็สามารถขับ Mercedes-Benz ได้แล้วนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับโรรถปี 2016 นะครับ ออปชันของเขาก็จะเหมือนตัวนู้น แต่แตกต่างกันตรงที่ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลาย Double Spoke นะครับผม มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG นะครับ กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับ หลังคาแก้วสีดำนะครับ Panoramic Glass Roof ตัดกับตัวรถสีขาวทำให้ตัวรถมีความเด่นมากขึ้นนะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่า CLA นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีติดอันดับหนึ่งของ Benz K เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูปทรงเขานะครับที่มีความสวยงาม และมีความเป็นสปอร์ตแถมยังนั่งได้ถึง 5 ที่นั่งด้วยกันเลยนะครับ ขอย้ำราคาอีกครั้งหนึงนะครับ ราคาคันนี้เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสีขาวสีดำยังธรรมดาไป เรามีอีกคันหนึ่งให้เลือกนะครับ กับสี Mountain Grey สุดหรู สีนี้บอกเลยนะครับว่าเวลาขับบนท้องถนน แดดส่องๆเนี่ยสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG ตัว top option อีกแล้วนะครับ ไฟหน้าที่เป็นระบบ Bi-Xenon กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับ ล้อแม็กไม multi-spoke ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงสุดเท่นะครับ พร้อม Memory Package หน้าจอพร้อมกล้องถอยหลัง คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถปี 2013 เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 55,000 กิโล เฉลี่ยแล้วตกปีละไม่ถึง 8,000 โล สภาพดีสุด ๆ กันเลยนะครับ ราคานะครับฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ เพียงแค่ 1,490,000 บาท ใช้เงินดาวน์ออกรถ 300,000 ผ่อนเดือนละ 20,000 กว่า คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมถามยังไม่หมดอีกแล้วครับ นี่คือ CLA คันสุดท้ายของ part นี้นะครับ กับ CLA 200 Urban รุ่น Facelift นะครับ จุดเด่นของ CLA 200 นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ที่มีขนาด 1,600 cc เทอร์โบนะครับ 156 แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ เรียกได้ว่าค่าดูแลรักษาเนี่ยถูกมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัว Facelift นะครับ มิติตัวรถของ CLA 200 นะครับ จะเท่ากับตัว CLA 250 เลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับออปชันตัวไฟหน้าที่เป็นระบบ LED High Performance นะครับ ภายในคันนี้นะครับมาด้วยสี Silver Beige นะครับ ดูโปร่งและสบายตานะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า หน้าจอของเขาก็เป็นรุ่น Facelift หน้าจอแบบรุ่นใหม่นะครับ มีความคมชัดสูงพร้อมตัวกล้องถอยหลัง คันนี้มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ กับรถปี 2018 นะครับ warranty ยาวๆ ถึงปี 2021 กันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เป็นแค่ 27,000 กิโล และราคาที่เบนซ์เคตั้งไว้เป็นแค่ 1,590,000 บาท ใช้เงินดาวน์ออกรถ 320,000 บาท ผ่อนต่อเดือน 20,000 กว่าบาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของยนตกรรมคันนี้ได้เลยนะครับ ถัดจากรถสปอร์ตนะครับ และสปอร์ตซีดานนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สุดฮิตมาก ๆ นะครับ กับ Mercedes-Benz C300e Plug-in Hybrid AMG คันนี้นะครับ อย่าตกใจนะครับ นี่คือถือว่าเป็นคันแรก ๆ ของรถ used car เลยก็ว่าได้นะครับ และเป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของ C-Class นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 cc Turbo 211 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่วิ่งไกลได้กว่าเดิม 30%ครับ อีก 122 แรงม้านะครับ รวมรถคันนี้มีแรงม้ามากถึง 320 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black สุดหรูนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG นะครับ ล้อแม็ก AMG Double Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ Keyless Go หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red พร้อม Memory Package หน้าจอ LCD ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สีนะครับ และกล้องรอบคัน รถปี 2019 นะครับ ใหม่มาก ๆ เลขไมล์นะครับ เพียงแค่ 8,185 กิโลเมตร และ warranty ยาว ๆ ถึงปี 2022 ราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นเองครับ ถัดจากตัว C300e มานะครับ มาดูรถที่ในราคาประหยัดขึ้นนะครับ กับ C350e Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ 1,890,000 บาทนะครับ กับสีขาว Polar White สุดหรูนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Package นะครับ ไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก AMG ขนาดถึง 19 นิ้วด้วยนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ 2,000 cc Turbo นะครับ รวมเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย 279 แรงม้าเลยนะครับ ใช้ไฟฟ้าวิ่งโดยไม่ต้องใช้น้ำมันได้ถึงความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภายในระยะทางได้ถึง 30 กิโลเมตรเลยนะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ พร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อมกล้องรอบคันเลยนะครับ ฝาท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ กับรถปี 2017 เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลน้อยมาก ๆ เลยนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เป็นเคตั้งไว้เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นครับ C Class ของเรายังไม่หมดเท่านั้นนะครับ มาพบกับคันนี้เลยนะครับ สีดำเบาะแดงสุดหรูนะครับ กับ C300 BlueTEC Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดสุดประหยัดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 cc Turbo นะครับ 204 แรงม้า บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 27 แรงม้านะครับ รวมคันนี้ 231 แรงม้าเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG Package ไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red หน้าจอ Audio 20 นะครับ พร้อมกล้องถอยหลังเครื่องเสียง Burmester ฝาท้ายที่เป็นระบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้ตัวรถปี 2015 เป็นรถมือเดียวสภาพดีมาก ๆ นะครับ เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 44,000 กิโล ใครที่ชอบรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ประหยัดน้ำมันและแรงบิดสูง ทนทานดูแลรักษาง่ายนะครับ กับราคาน่ารักน่ารักนะครับ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันสุดท้ายของ EP 14 แล้วนะครับ เราเดินทางมาไกลกันมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้นะครับกับ Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดสุดประหยัดนะครับ กับสีขาว Polar White สุดหรูนะครับ ตัดกับภายในสีเบาะแดง Cranberry Red นะครับ สวยงามลงตัวมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Package นะครับ ไฟหน้า LED Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG Multi Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สีดำตัดกับตัวรถสีขาวให้ดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายในนะครับ หน้าจอ Audio 20 พร้อมกล้องถอยหลังเครื่องเสียง Burmester ฝาท้ายที่เป็นระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ กับรถปี 2015 นะครับ เป็นรถมือเดียวเลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 46,000 กิโล และราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ครบแล้วครับพี่แปนครบทั้ง 24 คันกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้เลยครับ
ใช่แล้วครับ ต้องมีถูกใจกันสักคันนะครับโจ้
สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 12 คันของตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
12 คันที่พี่แปนแนะนำวันนี้นะครับ
ชอบคันไหนนะครับ ต้องรีบจับจองกันเลยนะครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK ด้วยนะครับ
หรือเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์นะครับ มีให้เลือกมากกว่า 150 คันที่ www.benznk.com ของเรานะครับ หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ
สัปดาห์นี้เข้ามา 24 คันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถเข้ามากี่คันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ